กลิ่นเนี้ย เป็นกลิ่นที่คุณทุกคนควรมีไปเรียนได้ไปทำงานก็ได้อากาศเย็นๆอย่างเงี้ยโอมจะใช้ตัวนี้ มันคือสดชื่นบวกหวานในอัตราส่วนที่ใช่อ่ะวานิลลาฉ่ำมากๆ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ohm IR อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะเราจะมากันแหวกแนวนิดนึง ปกติโอมจะมาแนวแบบไป vlog บ้าง หรือว่า reaction บ้าง ซึ่งจริงๆ reaction ก็ไม่ทำนานมากแล้วก็อาจจะมีเล่นเยอะซะส่วนใหญ่เนาะช่วงหลังๆมา หรือว่าอาจจะมีแบบต่อเลโก้บ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิว My fragrance collection กัน ซึ่งน้ำหอมที่โอจะมารีวิววันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น โอมซื้อเองใช้เองรีวิวเองล้วนๆโอเค เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปที่ขวดแรกกันเลยดีกว่า ขวดแรกที่โอมใช้นะก็คือนี่เลย ผู้ชายทุกคนน่าจะเคยใช้กันแหละ มันคือ CK1 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดมกลิ่นกัน ขออนุญาตคือไม่มี sample sheet อะเนาะ เดี๋ยวจะขออนุญาตดมจากปากขวดที่ไว้ใช้ฉีดเลยแล้วกันนะ ทุกคนกลิ่นมันมีความสะอาดมากๆ คือถ้าเกิดใครที่แบบเพิ่งเริ่มต้นใช้น้ำหอมใหม่ๆอ่ะ คือแนะนำเลยว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่คุณทุกคนควรมี กลิ่นสะอาดใช้ง่าย เป็นตัวของเป็นคนแบบสะอาดสดชื่นตลอดเวลา ซึ่งเหมาะมากสำหรับใครที่แบบเป็น beginner แล้วอยากลองใช้น้ำหอม ตัวนี้คือตอบโจทย์คุณมากๆ คุณชอบได้ไม่ยาก ก็แบบเป็นน้ำหอมที่ใช้สำหรับไปเรียนได้ ไปทำงานก็ได้ แนะนำขวดแรกคุณควรมีกลิ่นนี้ CK1 ต่อไป เราไปตัวไหนกันต่อดี เราไปตัวนี้กันต่อแล้วกัน ตัวนี้นี่ อันนี้เป็นแบรนด์ใน TikTok นะ ชื่อแบรนด์ว่า Mabel อันนี้เป็นกลิ่นเบอร์ 10 ก็คือกลิ่นชื่อว่า Cool Reborn นั่นเอง กลิ่นจะเป็นยังไงพามาดมกัน ทุกคน คือมันกลิ่นคล้ายแบบ 90% บวกๆเลยอะกับตัว Davidoff Reborn อะเดี๋ยวขึ้นเรือไว้ กลิ่นแบบคล้ายกันมาก กลิ่นแบบแน่นอนมันสะอาดมาก มันสดชื่นมาก นี่ถึงสภาพแบบผู้ชายกระโดดลงน้ำอะกระโดดจากหน้าผาลงน้ำงงเหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าแบบกลิ่นนี้คือแบบมันสะอาดมากๆ แล้วแบบก็สามารถใช้ไปฉีดไปเรียนได้ไปทำงานก็ได้อะกลิ่นคล้ายๆกับแบบ CK1 แต่ว่ากลิ่นเนี้ยอันนี้คือสะอาดแบบสดชื่นกว่ามาก แนะนำเหมือนกัน ก็จบกันไปสำหรับเบอร์ 10 นะ Cool Reborn ของแบรนด์ Mabel ต่อไปเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้นี่เลย อันนี้คือเบอร์ 53 ชื่อเบอร์ว่ายูลอง มาเรามาดมกันดีกว่า ทุกคนกลิ่นมันเหมือนเนี่ยกลิ่นมันเหมือน Giorgio Armani ตัวที่เป็นตัวอู่หลงอะตัวที่แจ็คสันหวังใช้อะคือกลิ่นแบบคล้ายมาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์บวกๆเลยกลิ่นแบบชาสะอาด ดูแบบดูเป็นผู้ชายตัวสะอาดตลอดเวลาแบบกลิ่นมันดีมากอะกลิ่นชาคือถ้าเกิดใครที่แบบเป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่นชานะคุณขวดนี้คุณไม่ควรพลาดเลย ก็ของแบรนด์มาเบลเหมือนกันฉีดไป ทำงานก็ได้ฉีดไปออกกำลังกายยังได้เลยฉีดไปเดทอาจจะได้บ้างแต่ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าฉีดเป็นแบบ daily use อะฉีดได้เลยแนะนำเบอร์นี้นะ53อยู่ลองนะ โอเคต่อไปเราไปตัวไหนกันต่อดีตัวนี้แล้วกันก็คือ นี่เลย ของแบรนด์ Mabel อีกแล้ว คืออมซื้อน้ำหอมของแบรนด์นี้เยอะมากกลิ่นนี้คือกลิ่นเบอร์34ชื่อกลิ่นว่า Charm Blue โอเคเดี๋ยวเรามาดมกันเลย ทุกคนกลิ่น Charm Blue ทุกคนน่าจะพอเดาออกแหละว่ามันรู้มาจากกลิ่นไหนมันรู้มาจาก Bleu de Chanel EDP ครับกลิ่นอย่างนั้นเลยใครที่เป็นคนที่แบบชอบกลิ่นแบบ woody aromatic สะอาดนะคือ ต้องกลิ่นนี้คุณต้องมีกลิ่นนี้ไว้ในครอบครองเพราะมันแบบสุดมันคือสุดยอดแล้วอะ ฉีดไปทำงานได้ฉีดไปเรียนก็ได้ ฉีดไป meeting ยังได้เลยก็แบบเป็นคนที่แบบฉีดแล้วดูเป็นคนมีความน่าเชื่อถือมากๆแนะนำโอมก็ชอบกลิ่นนี้มากๆเหมือนกันใช้เวลาแบบเหมือนเราแบบวันนี้แบบมีธุระสำคัญใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็จะฉีดกลิ่นนี้ไปเบอร์นี้นะแนะนำนะเบอร์34 Charm Blue นะของแบรนด์มาเบล ต่อไปเอาอันนี้แล้วกันก็คือนี่เลย เบอร์22 Tom Solil มาดมกัน ทุกคนคือกลิ่นนี้บอกเลยนะว่ากลิ่น dupe มาจากน้ำหอมตัวดังที่พี่อิงฟ้าใช้นั่นก็คือ Tom Ford Solinage กลิ่น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์บวกๆให้เลยกลิ่นมีความสะอาดสดชื่นหิมะหิมะคือกลิ่นเนี่ยอมจะใช้เวลาแบบอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยอมจะใช้ตัวนี้อย่างล่าสุดคลิปที่ไป ฮ่องกงมาของ vlog ที่ไปดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงมาอมฉีดตัวนี้ตลอดทั้งทริปเลยนะเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบธันวาอะไรเงี้ยแล้วแบบเป็นช่วง festive ก็จะใช้น้ำหอมตัวนี้ในการฉีดดีมากกลิ่นแบบสะอาดแล้วก็เป็นคนแบบว่าตัวหอมง่ายๆเลยแต่ว่าอาจจะต้องแบบใช้ประสบการณ์ในการดมน้ำหอมนิดนึงนิดนึงแต่ว่าอมดมแล้วคือแบบหอมมากหอมมากจริงๆจริงๆตัวนี้ผู้ชายก็ใช้นะทางหนูก็ใช้ ก็แนะนำเหมือนกันสำหรับใครที่อยากใช้น้ำหอมตาเซเลบเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่อิงฟ้าหรือว่าทางหนูเนาะก็เบอร์นี้เลย Tom Ford Tom Solinage โอเคต่อไปจะเริ่มหนักขึ้นละกลิ่นจะเริ่มหนักหนามากขึ้นตัวนี้ต่อเลยตัวนี้คือเบอร์49ของแบรนด์ Mabel อีกแล้วคือทุกคนจะเห็นนะ4ตัวที่รีวิวมาก่อนหน้านี้ก็ Mabel กลิ่นนี้ก็ Mabel อีก คือซื้อเยอะของเขาเยอะจริงๆเบอร์49ชื่อว่า Rich Myself คือทุกคนแค่เห็นได้ยินชื่อคนคิดว่าคนรู้แหละว่ามันมาจากไหนอะ กลิ่นมันคือแบบ Yves Saint Myself ขวด EDP เลยอะกลิ่นมันใช่มากคือ Yves Saint อะเขาจะ characteristic เขาจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว character ของแบรนด์อะเขาจะเป็นแบบว่าน้ำหอมผู้ชายที่มีความหวาน ให้แบบดูเป็นแบบว่าให้ดูน่าเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบบอกเลยว่าอันนี้ใช้ไปเดทได้บ้างมั้ง <laughs> คือโอมไม่ค่อยใช้ตัวนี้ในการไปเดทเท่าไหร่ จะใช้ตัวอื่น ในกลิ่นนี้ไปผับได้อยู่ แต่ว่าต้องอัดสเปรย์หน่อย ส่วนใช้ไปเรียนกับใช้ไปทำงาน ไปเรียนอาจจะไม่ค่อยเหมาะ แต่ไปทำงานก็แล้วแต่งานอีกอะเอาเป็นว่าตัวนี้คือใช้ แบบเวลาแบบโอมจะชอบใช้เวลาที่แบบอยากตัวหวานกว่าปกตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้อ้าวลืมบอกไปโอมเป็นคนที่ชอบน้ำหอมแนวแบบสดชื่น สะอาด aquatic แล้วก็หวาน ถ้าเกิดว่ามีอย่างนี้มานะคือเสร็จคือยังไงก็ชอบอะ หอมมากทุกคนนี่นะเบอร์ 49 นะ Rich Myself ต่อไปเอาอันนี้แล้วกันสินก็คือแบรนด์ Mabelle ขวดนึง <laughs> ขวดที่ 6 แล้ว <laughs> บอกแล้วซื้อของยี่ห้อนี้บ่อยมาก ชื่อว่า Creed ทุกคนรู้แน่นอนว่ามันมาจากบ้านไหน มันคือมาจาก Creed Aventus ทุกคน Creed Aventus 95% ได้เลยอะบอกเลยกลิ่นคือคล้ายมาก สะอาด สดชื่น สับปะรดคือครบมากๆ โอมจะชอบใช้ตัวเนี้ย เวลาแบบมี meeting สำคัญจริงๆ หรือว่ามีแบบ present งานใหญ่ๆ จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยถึงจะใช้ตัวนี้ไปหรือว่าเราต้องการแบบวันนี้ต้องไปหาผู้ใหญ่ที่แบบเขามีความแบบน่าเชื่อถือสูง หรือว่าเราต้องไปงานทางการทางการอะไรเงี้ยโอมจะฉีดตัวนี้ไปเลย เพราะว่ามันมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากตัวนี้นะ ก็คือ Mabelle เบอร์ 45 เนาะกลิ่น Creed นั่นเอง อ่ะ ต่อไป Mabelle ขวดสุดท้ายละ นี่เลย เบอร์ 59 ชื่อว่า Libera Gold ของ Mabelle อีกเช่นกัน ทุกคน อันนี้อาจจะเป็นตัวแรกที่คนอาจจะเดาไม่ออกว่ามันมาจากตัวไหนเนาะ ตัวนี้จริงๆอ่ะมาจาก Yves Saint Libre ครับกลิ่นมันคือ Yves Saint Libre เลยทุกคน 95% อมให้เลย แบบถ้าเกิดว่าไม่ต้องจับผิดมาจริงๆบางทีก็แยกไม่ออกนะว่าตัวไหนคือ Yves Saint Libre ตัวไหนคือไอตัวเนี้ย คือกลิ่นมันคล้ายมากทุกคนคล้ายแบบสุดๆ แล้วโอมอ่ะอย่างที่บอกนะโอมเป็นคนที่ชอบแบบว่ากลิ่นแนวหวานๆอยู่แล้วอ่ะ คือ Yves Saint โอมแทบจะโดนหมดทุกตัวเพราะแบบชอบมากๆจริงๆอ่ะกลิ่นแต่ว่าบอกก่อนนะ อันนี้เป็นขวดเดียวเลยนะที่เขาทำ target ออกมาเป็นน้ำหอมผู้หญิง แต่จริงๆอ่ะผู้ชายมันก็ฉีดได้ เพราะว่าจริงๆแบมแบมอ่ะขวดนี้ก็ใช้ เออ กลิ่นจะมีความเป็นแบบ ถ้าผู้ชายฉีดจะมีความเป็นผู้ชายแบบเพลย์บอยหน่อยๆเอออะไรอย่างงี้ ส่วนถ้าเกิดผู้หญิงฉีด ผู้หญิงจะเป็นแนวแบบ business woman ผู้หญิงทำงานอ่ะ เออ ก็ใครที่อยากใช้น้ำหอมตามแบมแบม หรือว่าเป็นคุณผู้ชายอยากจะซื้อของขวัญให้กับ แฟนสาวของคุณอะไรเงี้ยกลิ่นนี้เชื่อว่าเขาชอบแน่ๆ ให้เลยเบอร์ 59 Libera Gold โอเค ต่อไปถึง 2 ขวดสุดท้ายละ บอกก่อน 2 ขวดสุดท้ายนี้จะเป็นไม่ใช่มาเบลแล้วนะ มาเบลเราจบแล้ว ก็เยอะอยู่นะ 7 กลิ่น มา ขวดนี้ บึ้ม ขวดที่ 9 ทุกคนก็เห็น โลโก้เด่นมาก Yves Saint Laurent Y Le Parfum สุดยอดจริงๆ โหทุกคน มันคือสดชื่นบวกหวานในอัตราส่วนที่ใช่อ่ะ คือโอมชอบมากเพราะว่ามันมีความเป็นสดชื่นแล้วก็หวานปลายที่แบบมันลงตัวมากๆอ่ะ แต่บอกก่อนว่าไอ Le Parfum เนี่ยเมืองไทยไม่ค่อยเจอ คืออันนี้คือฝากญาติที่อยู่ที่ต่างประเทศซื้อให้ ก็นี่แหละ Y Le Parfum ถ้าเกิดสมมติว่าคุณแบบจะไปเที่ยวกลางคืน หรือคุณจะไปออกเดทอะไรอย่างเงี้ย คือสามารถใช้ได้เลย มัน grab attention ได้แน่ๆ โอมอาจจะ คือโอมเป็นสายไม่เที่ยวกลางคืน โอมก็จะใช้ตัวนี้เวลาไปออกเดท หรือว่าอยากจะใช้ให้วันนั้นแบบเราดูแบบเป็นผู้ชายแบบขี้เล่น ผู้ชายเพลย์บอยหน่อยๆอ่ะ ก็จะฉีดตัวนี้ไป บอกเลยทุกคนกลิ่นนี้คือแบบ หวานเจี๊ยบ หวานมาก แต่เอาตรงๆนะโอมรู้สึกว่าถ้าเกิดให้เป็น king จริงๆของโอมอะโอมจะชอบ YEDP มากกว่า ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบว่าชอบกลิ่นแนวแบบอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าจริงๆไป YEDP ก็ได้ มันน่าจะหาได้ง่ายกว่า โอเค เรารีวิวกันไปทั้งหมด 9 กลิ่นแล้ว ต่อไปเหลือขวดสุดท้ายแล้ว โอมเอาขวดสุดท้ายมาไว้สุดเอาขวดนี้ไว้สุดท้าย เพราะกลิ่นมันหนักที่สุดแล้ว มันคือนี่เลยทุกคนอาจจะงงว่านี่มันน้ำหอมยี่ห้ออะไรวะเนี่ย อันนี้คนไทยไม่ค่อยรู้จัก แต่จริงๆต่างประเทศค่อนข้างดัง ก็คือตรงนี้คือ Jean Paul Gaultier หรือว่า JPG นั่นเอง อันนี้ดมเลยแล้วกัน กลิ่นนี่คือแบบหวานวานิลามาแต่ไกลโพ้นอ่ะ คือเป็นตัวที่ลืมบอกไปอันนี้คือเป็น Jean Paul Gaultier Le Male Elixir นะ กลิ่นวานิลาฉ่ำมากๆ โอมเลยใช้ตัวเนี้ย คือตัวเนี้ยบอกก่อนตัวนี้เป็นตัวที่หวานที่สุดแล้ว หวานกว่าไอตัว Yves Saint อีก Yves Saint ตัวเมื่อกี้คือ มันยังสามารถแบบพอจะไปทำงานได้บ้าง แต่ว่าตัวนี้คือแบบไปทำงานคือไม่ค่อยได้อะตัวนี้คือแบบต้องแบบใช้ออกเดทกับเที่ยวกลางคืนเท่านั้นอะแต่ว่าโอมบอกเลยอย่างที่โอมบอกโอมเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืน เพราะฉะนั้นตัวนี้โอมจะใช้ในการออกเดทเป็นหลักเลย กลิ่นมันคือวานิลาโกมองขนมแบบสุดๆ แล้วโอมแบบโคตรชอบอะไอตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเลือกน้ำหอมได้หนึ่งขวดที่จะต้องใช้ในการออกเดทโอมจะเลือกขวดนี้ไปอ่ะ เอาเด้ คือกลิ่นมันดีจริงๆทุกคน ก็นี่นะ ตัว Jean Paul Gaultier หรือ JPG Le Male Elixir แต่จริงๆอ่ะคนไทยอ่ะ ถ้าเกิดเขาเรียกกันอ่ะเขาจะเรียกกันว่าชองทอง ก็ฝากลูกรักคนนี้เอาไว้ด้วย คือมันดีจริงๆ ใครที่เป็นชอบน้ำหอมสายแบบวานิลาหวานอะไรเงี้ย คือคุณต้องมีอันเนี้ยในครอบครองเพราะว่าสุดๆจริง ๆ ก็จริงๆก็จบแล้วสำหรับการรีวิวน้ำหอม My Fragrance Collection ทั้งหมด 10 กลิ่นเนาะก็ถ้าถามว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้คงไม่ได้อะไรเยอะ แต่ว่าก็คงจะมาแบ่งปันละกันว่าโอมก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจในน้ำหอม แล้วก็ อยากที่จะมาบอกต่อเนาะว่าน้ำหอมของแบรนด์บ้านนู้นบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยคือที่ผมชอบเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีสไตล์กลิ่นที่เราชอบ เราก็เลยแบบตามหามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาเจอเป็น My Fragrance Collection แบบนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแนวนี้กันที่แบบเหมือนมาคุยเล่นกันเนาะหวังว่าคลิปนี้จะโอเค ทุกคนจะชอบ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์แชร์ subscribe กันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไป ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคลิปไหนที่เป็นคลิปยาแบบนี้ โอเค วันนี้โอมต้องไปก่อน ถ้าเกิดใครโดนป้ายยาพิมพ์ลงในคอมเมนต์ด้วยนะ โอเค เจอกันครับ บ๊ายบาย